ภูษาบำบัดขจัดโรคง่ายๆด้วย สีของเสื้อ หมอหมอกหมอยาทะลุมิติ ทราบไหมคะว่า เครื่องประดับโดยเฉพาะเสื้อผ้า เป็นภูษาบำบัดตามวิธีการทางธรรมชาติอย่างหนึ่ง การใส่เสื้อผ้าที่มีสีดังต่อไปนี้จะช่วยในเรื่องอะไรตามมาดูกัน หนึ่ง ใส่เสื้อสีดำจะช่วยป้องกันโรคหัวใจวาย สอง ใส่เสื้อสีขาวจะป้องกันโรคตับ ป้องกันไม่ให้เกิดโรคในไต ป้องกันไม่ให้เป็นคนขี้หงุดหงิดโมโห สาม สีแดงจะกระตุ้นให้เกิดความอยากอาหาร ทำให้มีกำลังวังชา และสามารถที่จะป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ได้ สี่ เสื้อสีน้ำตาลหรือสีเหลือง จะช่วยฟื้นฟูไตและทำให้ไตแข็งแรง ห้า เสื้อสีเขียวและสีน้ำเงินจะส่งผลให้ม้ามแข็งแรง ลดความอ้วนได้ และช่วยบรรเทาอาการนอนไม่หลับ หก ใส่เสื้อสีม่วงจะบรรเทาอาการความหงุดหงิด และทำให้มีจิตใจที่สงบลง การมองเห็นสีทำให้มีผลกระทบต่อจิตใจของมนุษย์ สีสามารถที่จะบ่งบอกอารมณ์และความรู้สึกของมนุษย์ได้ ลองนำมาประยุกต์ใช้และบำบัดโรคกันดูนะคะ เพราะแพทย์แผนไทยไม่ได้มีดีแค่การนวด แพทย์แผนไทย แพทย์ของแผ่นดิน หมอหมอก หมอยาทะลุมิติ